สายมาซึ่งเขาก็รู้ว่าไอ้เนี่ยมันส่งของมา พอเขาสวดคาถานี้ของมันตีกลับไอ้นั่นหงายท้องเลย คาถานี้เนี่ยได้มาจากครูบาอาจารย์ ขออนุญาต เอ่ยนามท่านนะหลวงปู่สวง หลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน เดินเตะกับระเบิดตามประวัติของท่านนะเพราะท่านอยู่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ท่านเตะกับระเบิด นั้นทหารเขมรบอกอย่าไปอย่าไปท่านเดินเหยียบระเบิดที่เขาฝังไว้ ระเบิดไม่ทำงาน ทหารเขมรกราบเลย กราบหลวงปู่สวงเลยอ่าแล้วท่านก็เดินเตะลวดที่เขาขึงไว้ลวดเนี่ยถ้าใครเตะนี่คือขาขาดหมดนะ นี่คือบารมีหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินซึ่งเป็นตำนาน พระอริยสงฆ์ในเขตอีสานใต้ฮ่าก็ท่านได้มอบคาถานี้ไว้ให้ลูกหลาน ได้สวดได้ภาวนาเอาไปสวดไปภาวนาร่วมกับคาถาเป่ามหาระงับได้นะ เวลาเราไปปัดเป่าให้ใครแล้วก็ เขาโดนคุณไสยมนต์ดำระงับด้วย แล้วก็เอาตัวนี้ไปเพิ่มได้นะ เสริมได้มันดีมากเราให้ป้องกันตัวเอง นะอย่างน้อยก็ดีอ่ะ ก็ยังดีกว่าเราที่ เราไม่มีเครื่องป้องกันอะไรเลยแล้วถ้าเราสวดคนเดียว มันก็ได้พลังเท่านี้ถ้าสวดสิบคนยี่สิบคนร้อยคนมันจะมีพลังขนาดไหน ขออนุญาต องค์คุณมหาบารมีองค์มหาบารมีครูครูบาอาจารย์สายันบารมี เจ้าของคาถาเจ้าของศาสตร์ภูมิปัญญาศักดิ์สิทธิ์ จนถึง ข้าพเจ้า ได้สืบสานพระเวทมนตราพระคาถาอันศักดิ์สิทธิ์นี้วันนี้ขออนุญาตบอกกล่าว ให้กับผู้มีบุญ ได้นำไปภาวนาได้นำไป สวดสาธยาย เพื่อป้องกันตนเองนะป้องกันลูกหลานบริวารป้องกัน ทหารหาญทหารกล้า ที่อยู่ตามแนวชายแดนป้องกันขอบขันธสีมา ขอให้พลังแห่งพระเวทมนตราพระคาถา ขององค์หลวงปู่สวง จงช่วยเป็นเกราะแก้วคุ้มครองป้องกันภัย นะจากสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็นภัยทั้งหลายทั้งปวง ในศึกสงคราม นะทั้งอาวุธปืนผาหน้าไม้ นะยุทโธปกรณ์ต่างๆและพลังงานลบจาก คุณไสยมนต์ดำของหมอผีเขมรจันไร ที่มันส่งมาขอให้ พลังพุทธานุภาพในพระคาถานี้ จงได้ศักดิ์สิทธิ์ประสิทธิ เป็นสัพพมงคล ให้กับลูกหลานที่นำไปสวดภาวนา ให้บังเกิดผลเป็นอัศจรรย์เป็นปาฏิหาริย์ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ
ส่งต่อให้กับพี่น้องหรือว่า ทหารหารใครที่อยู่แนวหน้านะบอกต่อๆกันไปเลยเพราะว่า
คน
ตอนนี้เนี่ยเขมรกัมพูชาเนี่ยใช้ทุกวิถีทางนะครับ
มัน
ไอ้พวก ทางยุทธรบยุทธวิธีเขาก็รบกันไป แต่มันมีไอ้พวกหมอผี พวกไอ้ชุดขาว ชุดเสือลายๆเนี่ยมันออกมาทำพิธี ทำพิธีสาปแช่ง คนไทยสาปแช่งประเทศไทย เหยียบย่ำนะเอาธงชาติเอามาทำพิธีรูปภาพในหลวงรอสิบนะรูปภาพแม่ มีคาถาคาถาของพระอาจารย์รูปนี้นะตัว
คา
ในป่าติดกับชายแดนเลยอยู่ใช้ได้ครอบคลุม นะทั้ง เรื่องของโชคลาภ โภคทรัพย์ เงินทองค้าขาย แคล้วคลาดปลอดภัย นะคุ้มครองป้องกัน คาถาบทนี้ เรียกว่า ครอบคลุมนี่อาจารย์จะให้บทสั้นก่อนนะครับอาจารย์จะให้บทสั้นก่อน ชื่อพระคาถาว่า พระคาถาพระอาจารย์นะครับหลวงพ่อองค์นี้เก่งมากนะท่านอยู่ในชายแดน ไทยกัมพูชานะ อยู่ติดชายแดนเลยอาจารย์ได้ไปกราบท่านหลายครั้ง ท่านเก่งยังไง ท่านรู้วาระจิต ไปถึงไม่ต้องพูดอะไรเก่งที่สองใครเป็นอะไร ไม่ต้องบอกท่าน ท่านรู้อ่ะ ท่านรู้ว่าเป็นอะไร อาจารย์ยอมรับ ว่าท่านเก่งสามคือท่านอยู่ในป่า ท่านบำเพ็ญภาวนาอยู่ในป่าชายแดน อาจารย์ยอมรับได้อย่าง กราบได้อย่างสนิทใจ นะขออนุญาตน้อม น้อมนำมาบอกกล่าวกับพี่น้องของเราได้เอาไปใช้ไปสวดไปภาวนา
ให้พี่น้องเรา
เพื่อความเป็นสิริมงคลกับชีวิต นะเพื่อความมีโชคมีลาภ นะเพื่อความแคล้วคลาด คุ้มครองป้องกันภัย มามะมามะ พันธมุตโต นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ นำสุขนำโชคนำชัย นำสิรินำศรีวิไล นะมะพะทะ
คือเราศึกษามามันบอกว่า คาถานี้ช่วยในเรื่องของการค้าขายก่อนเปิดร้าน
อืม
ก่อนปิดร้านให้ท่องคาถาอาจารย์ก็บอกในไลฟ์แล้วก็ทำคลิปแล้วมีคนหนึ่งอ่ะเขาป่วยเป็นมะเร็งลุกไม่ได้ติดเตียง คาถาสี่คำและ พอเขาเอาไปภาวนา ว่าถ้าเขาหายนะ เขาจะมาเรียนกับอาจารย์ เขาหายเขาเดินได้เขามีแรงเขาจะมาเลย
อืม
ปรากฏว่า สี่คำที่เขาภาวนาอยู่ไม่กี่วันเนี่ยมีแรงทำให้เขาลุกขึ้น เดินได้อาการปวดมะเร็งหาย
หาย
แล้วเขาก็มาสืบวิชา และหลังจากนั้นเขาปังมาตลอดได้ลอตเตอรี่ได้สามตัวสองตัวปังมาตลอดเลย
เนาะ
นะ คาถาสี่คำจดไว้เดี๋ยวจะให้เอานี้พิเศษ ที่บอกว่าอยากได้สั้นๆลัดๆเนี่ยตัวนี้เลย
สั้นรัดๆเลยเน้น
<laughs> เน้นๆครอบคลุมด้วยนะครับนะ จิ
ๆจิ
อืม ปิ
ปิ
อ่า
ปอปอปลา
ปอปลา
ปิ
เส
เสสเส
คิ
กิควายเหรอคะคิ
คอควายสระอิ
คิ
อ่าสี่คำ
เป็นแล้วนะ
สบจบแล้ว
ฟังจบแล้ว จิปิเสขิ
อ่าจิปิเสคิ
อันนี้คือคาถา
ครอบคลุมมาก คนที่ป่วยที่ว่าเดินไม่ได้แล้วแล้วดูคลิปอาจารย์เนี่ยเขาเอาไปภาวนาเขาลุกขึ้นได้
อ่าโอเค
อ่าหมอพื้นบ้านสมัยโบราณใช้ตัวนี้ในการเป่าตาแดง เด็กเป็นตาแดงหรือว่าปวดหัวไมเกรน หรือว่าเด็กร้องไห้ไม่หยุดใช้ใช้ตัวนี้แมงสัตว์กัดต่อยมีสัตว์มีพิษกัดใช้ตัวนี้มันครอบคลุมมาก
อืม ครอบคลุมได้ทุกอย่าง
ทีเนี้ย คาถานี้มันเป็นหัวเขาเรียกคาถาหัวใจพระปัจเจเวกก็คือเกี่ยวกับเรื่อง ปัจจัยสี่ ปัจจัยสี่ เรื่องอาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค
อืม
คนเราถ้ามีปัจจัยสี่สมบูรณ์พร้อมก็คือไม่ลำบาก ไม่อัตคัด
อืม ค่ะ
ที่พระจะฉันข้าวเราเคยได้ยินไหม ปฏิสังขาโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิ
อ่า
ปิณฑปาตังก็คือปิ
ปิ
บิณฑบาตไง ปิณฑปาตังก็คือปอปลาสระอิเขาเอาแค่ตัวหน้ามา
อ่าบิน อืม
ปฏิสังขาโยนิโสจีวรังปฏิเสวามิจีวรังคือจิ
จริง
อ่าปฏิสังขายโยนิโสเสนาสนัง
สี
ก็คือเสนาสนะ
อ่า
อ่าเส
เอาตัวย่อมา
เอาตัวย่อเขาเรียกว่าหัวใจเอาเฉพาะข้างหน้า อ่าปฏิสังขายโยนิโสคิลานเภสัชชังคิลานเภสัชก็คือยารักษาโรค
ค่ะ
เฮ้ยคนเราถ้ามี ยาดีหมอดีเจอครูดีหมอดียาดีมันก็มีพลังในการที่จะหายจากโรคได้
ค่ะค่ะ
คาถานี้มันครอบคลุมแค่สี่คำสั้นๆโบราณเขาไว้ใช้เวลาก่อนเปิดร้านก่อนปิดร้าน
อืม
ภาวนา
ภาวนาก็คือก่อนเปิดร้านก็ท่องคาถานี้
ท่องคาถานี้
กี่จบคะ
ก็สามจบ ห้าจบเจ็ดจบก็ได้
แล้วแต่ก็คือค่ะแล้วแต่เราสะดวก
แล้วแต่เราเลย แล้วแต่เรา นะ หรือว่าในยามคับขัน ในยามคับขัน
อืม อันนี้เกี่ยวกับพวกโรคทั้งหลาย
ครอบคลุม
ครอบคลุม
ครอบคลุมมา
เรียกลูกค้าได้ไหมอันนี้
ก็ได้ไงก็คือปัจจัยสี่อ่ะ
ก็ได้ อ่า โอเค
ปัจจัยสี่ความอุดมสมบูรณ์ abundant ความมั่งคั่ง
อ่าค่ะ
อ่าแล้วก็คาถาสูบสูบมนต์เข้าตัวก็คือโสมาเลสา อ่าโสมาเลสา
โสมาเลสะ
ที่อาจารย์ให้ท่องตอนที่อยู่ปราสาทจำได้ไหม
อ๋อโสมาเลสะ
สูบสูบมนต์เข้าตัว
อืม
ดึงพลังดีๆสมมติว่าเราไปเห็นสถานที่นี้มันมีพลังมากเลย
มาเล
เราอยากได้พลังมาอยู่ในในกายของเราในชีวิตของเราเสริมพลังให้ตัวเองเราก็โสมาเลสา
อ่า โสมาเลสะ
อ่า
อันนี้มีในหนังสือไหมมีมันจะจดอยู่โสมา
มันมีอยู่ในนั้น แต่ทีนี้ย้ำให้ย้ำให้พิเศษว่าเออถ้าสมมติว่าเรารู้สึกว่าเราอ่อนแรงนะอ่อนแรงเหนื่อยล้า ชีวิตมันเบิร์นเอาท์
อืม
นะ เราต้องดึงพลังตัวเองกลับมา
อืม
จริงๆอ่ะคาถามีเยอะมากแต่ว่าอาจารย์สรุปย่อที่มันครอบคลุมที่สุดมาอยู่ในศาสตร์ตำราเป่ามหาระงับ
อืม
นะจะมีเป่ามหาระงับฉบับ Advanced Advanced อันนี้คือ basic นะที่เรียนกันอยู่ทุกวันเนี่ย
อืม อืมยังไม่
จะมี Advanced
อืม
Advanced คือชั้นครูละ
ค่ะ
นั้นครูอาจารย์ยังไม่ปล่อยให้ใครเพราะว่ากำลังวิจัยอยู่
ค่ะ
เป็นคาถาภาษาเขมรเยอะมาก
อืม
อย่างเช่น นะ อันเรียนมนมวยโมเปเรืออากาศเปียเตียงสมอแบหัง แปลได้ไหม
นะ
อันเรียนมนมวยโมเปเรืออากาศ
อันริน
อันเรียนมนมวยโมเปเรืออากาศ
อ๋อ ไออันรินมน
มันมุย
มุย
โมเปเรืออากาศ
นะโมเป
โมเปเรืออากาศคือ
โม
ฉันเรียนมนบทหนึ่งมาจากทางเบื้องบน
อ๋อ
โมเปเรืออากาศ
โมไปลืออาการ
มุยมอยเป็น
อ่าอากาศก็คืออากาศ
อากาศอาการ อ่า
อากาศ
โมไปลืออาการ
อันเรียนมนมวยโมเปเรืออากาศให้เอาพิษออกจากร่างกายคนนี้ไปด้วยแบโยปรือตะพองเด็ดเอาออกเลยหักเลย
อ่า แต่อยู่ปรึก
แบโยปรือตะพอง นี่เป็นคาถาที่ขลังมากในภาษาเขมร
อื ขโมยมวยไอ้เด็ก อ่ะ
<laughs> อะไรก็ อ่าอย่างเช่นอันนี้ฟังภาษาเขมรรู้เรื่องนะก็จะเข้าใจง่าย
จ้ะ
ตืบกรูเปรอันสดาเปรตอัดเปรตอาลปรึอันติกอาฉบับ advance เนี่ยฉบับ advance มันจะเป็นอย่างนี้
อืม
คือจะเป็นคาถาที่แบบ
ภาษาเขมร
สุดยอดสุดยอดที่เป็น original
ภาษาเขมรเลยเนาะ
อ่าที่หาไม่ได้แล้วอ่าเป็นคาถาภาษาเขมรหรือภาษาลาวแบบเป็นพิเศษ เช่นมีคาถาบทหนึ่งนะ
เป็นคนลุย
โมปิเลียอากาศสลายตะไซใดตะไซเจิงตะไซขนองก็คือ
อ๋อสไลด์
ขอให้คลายเส้น
ลาย
เส้น
ลายสไลด์
ตะไซใดก็คือเส้นแขน
ใส่ได้
ตะไซเจิงก็คือเส้นเส้นเอ็นที่ขา
ค่ะ
ตะไซขนองก็คือเส้นส่วนหลัง
อ๋อ
สลายตะไซใดตะไซเจิงตะไซขนอง เกี่ยวกับเส้นเอ็นทั้งหมดเลย
สไลด์
สลายก็คือการแก้การคลาย
คลาย สไลด์
การปลดล็อก
ไดสไลด์ เออสไลด์ใส่ใดใส่จึงใส่เนาะ
อ่า ฮะ ในคาถาเนี่ยมันเป็นภาษาโบราณที่
ค่ะ
ที่มันพูดถึงอวัยวะในส่วนนั้นๆเป็นการสื่อสารกับ
ค่ะ อ๋อ
อวัยวะ ทำไมคนโบราณถึงเป่าให้กระดูกวิ่งเข้ากันได้
อืม
เขาสั่งให้กระดูก ต่อกัน
อืมเนาะ
ดูกหักดูกมาต่อข้อหักข้อมาจ้ำเอ็นจ้ำมาด้วยดูก
ติดกันเนาะ
กูจะคบให้ติดกันมีอยู่ในตำรานะ
อืม
หมวดหมวดกระดูกนะครับ
มันก็ดู
นั่นกระดูกหักกระดูกแตกเนี่ยเป่าให้ให้เข้ากันเลย อ่า อันนี้มันมันมีเขาเรียกว่าคือถ้าเราถ้าเราศึกษาเจาะลึกไปเราจะรู้ที่มาที่ไปเราจะ
ค่ะ
เราจะรู้อ๋อที่มันเป็นอย่างนี้เพราะมันมีเหตุอย่างนี้
อืม
ที่ทำแล้วได้ผลอย่างนี้เพราะมันมีคำอธิบายแบบนี้ เศรษฐีพี่วิดูแลแบบแพทย์ทางเลือกบอกว่าโดนคุณไสยมานานมากเพราะไม่เคยเชื่อเลย เจ็บทุกวันโกนวันพระมานานมากนะพอมาเรียนกับอาจารย์ไตรหายแล้วค่ะ นะนี่คือศาสตร์ภูมิปัญญา พื้นบ้านภูมิปัญญาศักดิ์สิทธิ์ภูมิปัญญาเป่ามหาระงับ และศาสตร์ภูมิปัญญาอื่นๆนะครับที่พี่น้องของเราได้เรียนไปแล้ว และนะเศรษฐีพิวิ ยังบอกอีกว่าเรียนกับอาจารย์ปู่ไตรใช้ได้จริงจริงค่ะนะ ที่เด่นเด่นเลยคือคุณไสยและค้าขาย นะคุณไสยและค้าขาย ค้าขายปังก็โอเคแล้วนะ ค้าขายปังก็โอเคแล้ว กิจการต่างๆชีวิตดีขึ้นก็โอเคแล้วไม่ทุกข์ทรมาน จากเรื่องของ โรคาพยาธิทางจิตวิญญาณ ไม่ว่าจะเป็นคุณไสยมนต์ดำอวิชชาต่างๆเราสามารถที่จะ ดูแลตัวเองได้ ช่วยเหลือผู้อื่นได้นี่คือจบแล้วนะจบแล้ว ไม่ต้องไปกังวลอะไร
ไม่ต้องไปทรมานนะ ทนทรมานมานานเพราะความไม่เชื่อมันจะจริงหรือไม่จริง มันใช่หรือไม่ใช่ แทนที่จะหาทางบำบัดเยียวยาตัวเองถ้ามันเป็นอย่างนี้เราก็ต้องดูว่า มันมีวิธีการไหนบ้างมันมีศาสตร์ไหนบ้างที่จะจัดการได้ ต้องทนเจ็บทุกวันโกนวันพระทุกวันมันไม่ใช่เรื่องนะ มันไม่ใช่เรื่อง อ่ะถ้า วันโกนวันพระต่อไปหลังจากนี้ไม่ต้องเจ็บอีกอ่ะมันก็ดีสิ เศรษฐีพิวิดูแลแบบแพทย์ทางเลือกคุณใสโดนมานานแล้วเพราะไม่เคยเชื่อเลยเจ็บทุกวันโกนวันพระ เจ็บทุกวันโกนวันพระมากพอมาเรียนกับอาจารย์ไตรหายแล้วค่ะนะสาธุนะ พี่วิอืม นะคนที่ไม่เชื่อไม่ใช่ไม่โดนนะคนที่ไม่เชื่อไม่ใช่ไม่โดน อาเศรษฐีพี่วิดูแลแบบแพทย์ทางเลือกจากจังหวัดอะไรนะ จังหวัดอะไร น่าจะอยู่ทางจังหวัดตรัง ตรังหรือสตูลเนี่ยนะถ้าจำไม่ผิดนะ อาอยู่ตรังค่ะ